พี่ดีจะเอาไหมเจอไฮอ่ะ เอาเปล่า เอาเจอไฮเปล่า ถ่ายคลิปกับแม่ก่อน เร็ว เดี๋ยวแม่ให้กินเจอไฮ เอากินเจอไฮเปล่า เจอไฮอยู่ไหนนะ เอาเจอไฮพี่ดีอยู่ไหน กินเจอไฮดีกว่าเว้ย เอานั่งรอๆขอมือก่อน ขอมือก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินขนม พี่ดี พี่โชคดี นั่งรอๆก่อนลูกเดี๋ยวแม่ให้กินเจอไฮ หรือว่าหนูจะกินข้าวก่อนเหรอ เอากินไปงั้นน่ะน่ะ อ่ะหนุ่มเจอไฮอยู่ไหนอ่ะเอาเจอไฮมาเร็ว เจอไฮอยู่ไหน เจอไฮอยู่ไหนนะ เอากินข้าวไปก่อนงั้นน่ะ กินเร็วๆ กินเร็วๆ กินเสร็จจะได้กินขนม เร็ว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 กินเร็วๆกินเร็วๆเร็ว เดี๋ยวแม่จะเอาหนมให้พี่ เออ เดี๋ยวแม่จะเอาหนมให้น้องเลยนะ รีบกินข้าวอ่ะ นั่น ว่าไงคะ ว่าไงคะรวยเงิน เงินกินข้าวยัง กินข้าวเร็ว เงินกินข้าว กินข้าวไหมคะ อืมอืม เอาแม่ขอมือก่อนนะ แม่ขอมือรวยเงินหน่อยนะ เอาขอมือหน่อย เดี๋ยวแม่ให้กินหนมลูก อืมจับไม่ได้เลยนะ จับไม่ได้เลย มันเป็นจะไดเนี่ยมันเป็นจะได จับไม่ได้เลยนะ นางงาม นางงามกินหนมยังคะ อ้าว จะกินทีนก่อนเหรอ กินทีนก่อน อ่ะเล่นงั้นน่ะ เล่นงั้นน่ะ อ่ะ เล่นได้เปล่า เล่นเป็นป่ะอ่ะเล่นเป็นเปล่า เล่นเป็นเปล่า เล่นกับแม่อ่ะ ไหนไหนไหนหนูตีมาที่ลูก อ่าน่ะน่ะน่ะเห็นไหมน่ะน่ะเห็นไหมอ่ะ เนี่ย ปัดมันอย่างนี้ลูก เห็นเปล่า เล่นเป็นป่ะ รวยเงินเล่นเป็นป่ะ เล่นเป็นป่ะ นั่นนั่นนั่น อืมมันเคี้ยว อ่ะ นี่ นั่น นี่ นี่ ไม่ต้องงงลูกตีมา ตกใจอะไร ตกใจอะไรคะ แม่นางรวยเงิน แม่นางรวยเงิน อ่ะแม่นางรวยเงิน อ่ะ ขอมือหน่อย อะไร <laughs> ดิ้นซะ ดิ้นซะตกบันไดเลยน่ะเอ้ย